สวัสดีครับ วันนี้เข้ามาพบกับผมนะครับ ปุ้ย DJI นะครับโดรนเกษตรนะครับ โดย ตัวนี้โดยเป็นโดรนเกษตรจากสยามคูโบต้านะครับ ที่ผมใช้บริการโดรนเกษตรจากของสยามคูโบต้านะครับ เพราะว่ามัน เกี่ยวกับการบริการการ support คูโบต้าเขานี่ไวครับ อย่างตอนนี้ผมใช้แทรกเตอร์อยู่เนี่ยคูโบต้าเขาบริการไวครับ เวลารถมีปัญหา หรืออะไรอันไหนที่มันเสียมันก็ สามารถตามได้ไวครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น จากที่ผมสืบทราบมานะครับ ลูกค้าบางเจ้าที่ใช้ DJI นะครับ ที่มีปัญหา เกี่ยวกับพวกอะไหล่หรือเวลาตกซ่อมแจ้งซ่อมอะไรเงี้ย มันนานครับ แต่คูโบต้านี่เขาจะเข้าหาลูกค้าได้ไวครับ คอย support และให้บริการได้ไวครับ ส่วนวันนี้เราจะมานะครับ เราจะมา พ่นฮอร์โมนนะครับ พ่นฮอร์โมนเร่งหัวกันครับ อันนี้เป็น แปลงน้ำหยดนะครับ แปลงน้ำหยดเดี๋ยวจะ เพิ่มฮอร์โมนเร่งหัว เพราะว่าช่วงนี้ ดูสภาพอากาศครับ ตอนนี้ครึมๆเริ่มครึมๆมาบ้าง แต่ อย่างเมื่อเช้าหรือทุกๆวันนะครับ ฝั่งนี้เป็น แปลงธรรมดานะครับ เป็น ระบบเทวดานะครับ แต่อันนี้เป็นระบบของเราเองครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งเทวดานะครับ ตอนนี้ความสูงของต้นก็จะต่างกัน แล้วก็ปริมาณหัวก็ต่างกันครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกหัวแล้วครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเริ่ม ฮอร์โมนเร่งต้น บำรุงใบนิดนึงนะครับ แล้วก็มี 0060 ครับ เพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับ แปลงนี้จะ ไม่มีเคมีเม็ดนะครับ ส่วนเคมีน้ำก็มีเป็นบางส่วนครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยหมักชีวภาพครับ มีครับ ครับ ตอนนี้เราก็ เตรียมปุ๋ยแล้ว เดี๋ยวเอาโดรนลงเติมปุ๋ยกันครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม ก็สวัสดีครับผม เดี๋ยวเราจะมา เอาเจ้าโดรนลงนะครับ ลงเพื่อเติมยานะครับ เติมปุ๋ยนะครับผม เริ่มกันเลยครับ
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง Take off ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนมีการแจ้งเตือนด้วยเสียงเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางบินด้วยความระมัดระวัง สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว
ตอนนี้เรามีสายไฟนะครับ ต้องระวังครับ
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
นะครับ ตอนนี้เราก็ เพิ่มแปลงเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ปล่อยบินอัตโนมัตินะครับ มาเริ่มกันเลยครับ
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
ตอนนี้เราเติมปุ๋ยแล้วนะครับ
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง Take off บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว
ตอนนี้ก็ กำลัง มาจุดเริ่มต้นนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ ทำการ ฉีด พ่นปุ๋ยมันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ฝุ่นเยอะครับ เพราะว่าฝนไม่ได้ตกนานแล้วครับ ก็ตอนนี้เราเติมปุ๋ยไป2รอบแล้วครับ เพราะว่าผมเน้นวันนี้เน้นปุ๋ยน้ำหนักๆเลยครับ บินช้าที่สุดครับวันนี้ อันนี้คือปล่อยออโต้อยู่นะครับ เพราะว่าขี้เกียจบังคับ ก็ตอนนี้ได้วาดแปลงมาแล้วครับกำลังมา ดูนะครับมาแล้ว ก็ใช้ความเร็วปกติครับตอนนี้ ตอนนี้ก็เกือบจะ6 โมงเย็นแล้วนะครับ ตอนเช้ากลัวไม่ว่างครับไม่ทัน ก็น่าอีกประมาณสัก10 นาทีนะครับ จบทั้งแปลงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งด้วยข้างหลังด้วย โอเคครับเดี๋ยวเรามาติดตามตอนจบกัน